I want nobody but you. I want nobody but you.
ป้าเพชรสวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนป้าเพชรนะครับปลูกส้มโอ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับอ๋อทำระบบน้ำด้วย มีร่องน้ำด้วยนะครับ
เนี่ยกระรอกมันเจาะหมดเลย
อืม
เจาะเสียหายหมดเลย
กัดทั่ว
มัน
มี
เลย
กัดหมดเลยกระรอกมันรุนแรง
ส้มโอมีทั้งหมดกี่ต้นนะป้านะ
ตอนนี้ราคาประมาณ
ครับ
แปดสิบได้แล้วมั้งตอนแรกมีเป็นร้อยมันเสียหายหมด
มันสะมันทั้งหมดสามไร่อ่ะที่ทำเนี่ย
อืม อืม
มันก็พอๆกับของเราอะดิ
แล้วเราดูแลยังไงอะครับ ฉีด
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
ทุกอาทิตย์ไหม
ใช้ผัวผัวเป็นคนทำไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ทำไมป้าเพชรเหมือนหนู นี่ เลย เพิ่งจะ
อันอันนี้ไม่รัด
เพิ่งจะเดินทางมาดู
ทำไมป้าเพชรเหมือนหนู
ส้มโอ
อันนี้เจ้า
เลยล่ะ
เรานี่แหละปีไข่ไม่ค่อยลง
เจ้าของเจ้าของส้มโอป้าเพชรนะครับ
ดูแลไงใช้ผัวค่ะ
ใช้ผัวใช่ เราก็ใช้ปากบริหาร
แหม
เขาเขาเขาเรียนบริหารกันมา
ไม่ดกเลย ปกติมันง้อมนี่แบบเดี๋ยวรอแบบ
อ๋อ
ตอนนั้นมาลูกเต็มเลยเนาะ
ใช่ใช่นี่แบบโอ้โหแบบ
มีร่องน้ำนะครับ
แย่เลย น้ำก็เสียหมดแล้วนะไม่ได้เจาะ
นี่ ประมาณแปดสิบต้นเนาะ
ค่ะประมาณ
ประมาณแปดสิบต้น
จริงอ่ะ
ก็เนื้อที่ประมาณสามไร่นะครับป้าเพชรบอกว่าประมาณสามไร่ ปีที่แล้วได้ได้กี่แสนนะครับ
อ๋อปีที่แล้วก็เหยียบเหยียบแสนค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้สักบาท
เราละเอาถุงตะข่ายใส่ได้ไหม
มันไม่นั่นว่ะนะมันเจาะหมดอะรัดนะ
มันก็มันกินแบบ
เนี่ยมันกินมันอย่างเงี้ยยังไม่ได้ดักมาเลย
อืม นี่ผลเสียก็คือกระรอก
เนี่ย มันเนี่ยมันอย่างเงี้ยค่ะ กระลอกน่ะเต็มหมดอะ
นะครับธรรมชาติ ก็น่าจะไม่มีสารพิษเนาะ
เสียหาย ค่ะไม่ไม่
ไม่ได้ฉีดสารพิษอืม
ไม่ดกเลยอะเจอกระลอก
นี่ครับ ก็มีปรับไป
เราเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บไว้ให้พันทิพย์ดูอีก เขาเก็บทิ้งไปเยอะแล้วนะที่กระรอกมันเจาะ
อ่ากระรอกเจาะนะครับ
ตัดหญ้าเนี่ย
นี่มันโอ้โหมันเจาะเสียหายหมดเลยคุณ
นู่นเลยครับ สามไร่เนื้อที่สามไร่ประมาณแปดสิบต้น
รัดนี่มันเจาะ เจาะหมดเลยว่ะนี่
เจาะดิได้
คือ คือเสียจริงอะเสียหายหมดอะ
อืม นี่ครับ
ได้
กระรอกวันเจาะ
อืม ไม่ได้กินแบบ
เจาะลูกแก่ก็เจาะกิน
เจาะแบบ เจาะมาออนก็เจาะ
ลูกอ่อนก็กัด กัดนี่
อืม
แต่ก็เยอะนะครับ เยอะนะ
ปกติเยอะกว่านี้เออปกติเยอะมาก ดกมาก แต่อันนี้แบบเจอแบบโอ้โห
อืม ครับ
ต้องเฮ้ยเราต้องซื้อไอ้นี่มาเยอะเนาะ
อายุประมาณกี่ปีแล้วครับ ต้นส้มเนี่ยครับป่ะ
มาเป็นสิบแล้วนะคะ
ถึง ถึงสิบเนาะ
เป็นสิบแล้ว
ประมาณสิบปีแล้ว
อะไร
ต้นส้มเนี้ยเป็นสิบแล้วเนาะ
ไม่ใช่ ตั้งแต่น้องเพียวอยู่มหนึ่ง
อันนี้ไง
สิบกว่าปีละ
สิบกว่า
ปีแล้วก็ ไอวิแล้วก็เพียวทำงานมาแล้วกี่ปีละ
นั่นเจ้านายผม
อ่า
สิบกว่าปี
สิบกว่าอ่า
สิบห้าปีแล้ว เพราะว่าลุงเอียดออกจากงานมันส่งน้องเพียวไปเรียนมหนึ่ง
อื
แล้วก็มาทำส้ม
ม ถ้าเกิดเขามารับนี่เขาจะมารับที่ที่ที่ไร่เลยใช่ไหมครับว่า
รอบมันเจาะ ปกติเหรอปกติเราส่งออกก็มีคนมาที่สวนนะคะ
ครับ
ส่งออกนี่คือออกต่างจังหวัด
อ๋อ อ๋อ เขามารับนี่กิโลเท่าไหร่ฮะ
อ๋อ จากสวนราคาสี่สิบห้า
ครับ
แต่ถ้าส่งไปต่างจังหวัดห้าสิบ
ครับ อืม ปีที่แล้วแสนกว่า ปีนี้แสนสาหัส
แสนสาหัส นี่มันกินหมดเลยอะแบบ
ป้าเพชรบอกอย่างนั้นแต่ก็ยังมีอยู่นะครับมียังมีอยู่
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
มันมันเริ่มไม่รู้มันเจาะหมดอะแบบอื้อหือ
ยาแฝกนะครับ ใช้สำหรับกันอ่า
ใช่มันเจาะหมดเลย
ตลิ่งพังนะครับยาแฝก
เสียหายเสียหาย
อืม อันนี้ก็จะเป็น
คน
อันนี้ อันนี้ข้าวข้าวของป้าเพชรไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้าวของเพื่อนบ้าน
อ๋อ อันนี้ข้าวของเพื่อนบ้าน
ถ้าของป้าเพชรป้าเพชรรวยเลย
ข้าวที่เมืองชัยนาทนะครับสวยงาม อันนี้ส้มโอเดี๋ยวผมพาไปดูส้มโอเนาะ ก็เมื่อกี้ถามป้าเพชรแล้วเจ้าของสวนส้มโอนะครับ ก็ยังมีเยอะนะครับ ก็แต่ปีที่แล้วป้าเพชรบอกว่าเยอะมากกว่านี้ เยอะกว่านี้นะครับ ก็ดูนะครับ อืม ลูกก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ อ่าสวย ก็เดี๋ยวลูกโตๆนะครับ ลูก สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว ผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ